กิจกรรมส่วนบนความเพียรพัะก,กิ่งไพรีพินาภูวลินแก้วกำพล154ครั้งที่4วันที่4พฤษภาคม2568บัดนี้วันที่4พฤษภาคม2568เป็นครั้งที่4 ข้าพเจ้าายผู้วินิร์แก้ากำพลขอถวายเสียงสวดสาธยี่อภิส,สุทธิ์พระปริตรและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิทจะจ่อเนอื้อขลาบพียรชนะได้บุตส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทกราพระัตนไตาระลังสัมมาสุโธรประขาวาพุทธังพระวันตัง,พ,งพิวาเทมิสวัสดค่าตัวพระวตารมโมธรรมน้ำภาษามิสุปฏิปันโนพระวโตสาวกสวังโฆสังขงังขามามิบท บูชาพระภัยดีพินาศอรหังสมาสัปะโทสุกีรังปารินิพุโตคุเนหิทธมานูธานิปาลมีหิจติสติจติสติยาวะชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสารังขโตปูเชมิละตระตะยังธรรมังจะรามิโสตินาบทสดุนุเทวดาสมันตาจัตวาจักกวาเลสุอัตราชันตุเทวดาสัตธรรมังมุลยาตมูลราชสัสุนันตตสักขโมขัง สักเคกาเมจัลูเปคิริิลฆะเตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปละเทจะคาเมตลุวนอากาเนเกหฮัมทุมิเคเตภูม่าทิเยนตุเทวาชลวิธมิยะชลัทลวิสมียะขกตปนาคาจันตาสันเกยังมุนิวลาวจันนังสาตบวมิสุนันโตธรรมสวนาค์กาลุอัยมัทถันตาธรรมสวนาค์กาลุอัยมัทถันตาธรรมสวนาค์กาลุอัยมัทถันตา บทสวดปุปพะภาคะน้มการนะโมทสะภะคะวะโตอัะตะตสสมมาสุ ead, ัสะนะโมทสะพระคะวะโตอัะตะตสสมมาสพุตสะนะโมทสะพระคัวะโตอระตะตสสมมาสุทตสะบทสวดไตสรณคมนะปาฐะ พุทธังสรนังคชามีธัมมังสรนนังคชามีสังฆังสันังคชามิทุตีมปีพุทธังสรนังคชามีทุตีมปีธรมมังสรนังคชามีทุตีมปีสังขังสนังคชามีตาตีมปีพุทธังสันังคชามีตาตีมปีธรรมังสันังคชามีตาตีมปีสังขังสันังคชามิปสวสัจจะกิริยาคถานตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรนังวังเอเตนะสจวัตเชนะสดสดิเมโหตุสัพพะถานัตถ uh ิเมสรนังอัญญ okay. ังธัมโมเมสรนังวังเอเตนัสจวัตเชนะสดทิเมโหต นตถิเมสารณะอันยังสังโคเมสารังวะลังเอเตนสัจจวัเชนโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดติรัตนะปาบทสวดติรัตนะปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสลีะจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสาลังสังคังนะเมรัตนะภูตะสุสีลทติฐิเอตังนะเมติรัตนะนังรัตนะตยะวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศสภูสตังอัโยยายายุตคุณโยควะสัปวัตตังอัศมิตยมตยมหิปิตะเทวะยะถาติทันติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนะจะปะัตุภูตังคัมพีละยานะวิสยัง ทะตัถ,ถังวินยุหิปันติปันติตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะฐานจุป,ปะรับพะนิยังเกสันจิสุดถูกวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชะนะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปัส,สตังมะนสิสุทะะสาธะภาษาทฐานัง อุญธติกานะมะสัมมุตตะมะปุณะภูมังทุกขาปรมุจจนะมุขะสลรนังะตานางังปูชาละเหสุป,ปะระมังอภิปูชาเนยังนิพพานะสัชชิกิริยายุปะสยุปะนิสยัยถังสัมมากิเลสะมะและโสธนะสิทธิยาจะสาทูหิ อัถอกุสะเลหูปะเสวนียังปาเนหิจาปิสะละนังขมนียะเมวะตัสมาหิตังติละตะนังสะละนังขตัมหะระติณทิวังคณะ,ะเนสุณมัสสานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปะสนจิตตาตัฐานุปาลิจริยาสัทาลาตาจัก คนเยนะตัทธะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัตถิหตุโยเจทะธรรมวินยัมิปะมานะภูโตโลกุตลาพิสมาพิสมโยนินิยโตสุโพชังตัดโสปนิสยะจะยายะอหัมปิอายัมปิหตุวัตถุตเยปลิกิโตสุธาสุปสสะกาลู นมาการลสิทธิคาถาโยจักคูมาโมหมะลาประกัศโถสามังวัพุทโสุขโตว,วิมุตโตมา,าราสปัสสาวินีโมเจยันโตปาเปสิเคมังชะนาตังวิเนยังพุทธังวัลังตังสิลสานะมามิโลกัสะนาถจาวินายะกันจัตันเตชสาเตชย,ยสิทธิโหตตสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธรรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัศเสสิโลกสะวิสุทธิมักคังนิญานิโกธรรมะทะละสะทาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวัลังตังสิรสานะมามิโมหัปปทาลังอุปปัสันตะหะอุปปัสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตสัทธรรมเสนาสุขคตานุโคโยโลกสสะปาปู ปาปูปกิเลสะเทตาปาปูปกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิิโยชโกจะสวขาธรรมังวิทังการติสังคังวัลันตังสิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมะสีลสิทธิถิงตันเตเชสาเตเชสิทธิโหโตสพันตลายาจะวินาสาเมนตุบทสวดนโมการัตถกาถา นะโมอะระหะโตสมมาสัสมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตร,รมัธมมัสสะสวัาดะเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆขาสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาตัสสะรันตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตตยัสสะปินะโมกาลปภาเวนะวิคัชนตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิ โมตุสัพพทานะโมการัส,สะเตเฉนะวิทิมหิโหมิเตชวาบทสูตมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตจังเอกังสมัยังพระขวาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสัิิงปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัาสหิจัโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาุนติพระขวันตังทศนายะพิกุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิอายังโหพระควาสักเกสุวิหาติกะปิเลวตุสมิงมหาวเนมหาตา พิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตะะหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทะวะตายยปุยเยนะสันิปติตาหติพระขวันตังทัศนายะพิกุสังคันจะยันนูนะมยัมปิเยนะพระขวาเตนุปะสังกเมยามะอุปะสังกเมตตวาพระขวะโตสเดเกปัญเจกคาถาปัสยามติอัตโคตาเทวตาเศยยะถาปินามะพระละวะปุริโสสำม,มัญชิตังวาภาหังปาษาเลยะ ภะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเบวะสุทาวาเสสุเทเวโส อันตรายหิตาพระคาวัโตกุละโตปัตุลาหังสุอัตโขตาเทวตาพระคาวันตังอภิวเทตวะเอกามมันตังอัทังสุเอกามันตังทีตาโหเอกาเทวตาพระคาวัตโตสัติเกอีมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาฆาตทำหิอีมังธรรมะสมัยยังทักขิตาเยะวะอัปปราชิตสังคันติอัตโขอัปปราเทวตาพระคาวัโตสันติเกอีมังคัทังอาพาสิตตาพิโคสมาทหังโสจิตตัง ัตนโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติอรหุอัปาราเทวตาพระคาวาโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินตะกีลังโอหัจจะไม่มชาเตจรันติสุทาวิมลา,าจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอตัตโคอัปราเทวตาพระควาโตสันติเกอีกมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายะามานุสังเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติอัตโคพระควาภิกูอมันเตศิเยปุยเยนะภิเกเวทะสสุโลกธาตูสุเทวตาสานิปติตาหุนติ ตถาคตังทัศนายะพิกุสังคัญจะเยปิเตพิกเวออเหสุงอตีตมัทานังอรหันโตสมาสมุทธ,ธาเตสัมปิปะขวันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงยยธาปิไมหังเอตตาละหิเยปิเตพิกเวพระว,วิสันติ อนาคตมัททานังอรหันตโตสมมาสมุทาเตสัมปิปขกวันตานังเอตะประมายเยวเทวตาสนิปติตาภิาสันติสยาธาปิไมหังเอตารหิอจิกิสามิพิกเวเทวกายนังนามามิกิตายสามิพิกเวเทวกายนังนามามิเทศิสามิพิกเวเทวกายนังนามามิตังสุนาทะสาธุกังมณส,สิกโลทะภาษิตสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกขุพระวโตปจัตโสสุพขพระควาเอตะทะโวจัก สีโลกัมนกัสสามิยัตภูมมาตัสสิตาเยสิตาคิลิขพลังปะหิตตาสมาหิตาปุตตุสีหวะสัลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสสทาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัตเวตโตอมันตยิสัตสาสาวเกสะเสนลเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานทถพิกวเตจะอัตตปะมะกลุ่มสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอวุุสานะทัสนังอเปเกตะตมัทคุง สหัสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคงที่สาสปาปุตตาอาหุงตันจะสพังอพิญญายะวะวะกิตวานะจักกุมาตะโตอปันตยิสัตถาสาวเกสสเสนละเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเยโวหังคิติยิสามิขิลาหีอนุปุปปโสสตะสหัสสาวะยาขาภุมากปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมัโตวันนะวันโตเยสสีนมุทะมนะอภิกามุภิกุนังสัมมิติงวะนัง ชาสาหัสายักขายนะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสศศินโนโมทามนาอภิกมุงพิกุนังสมิติงวันังสาตาคิลาติสาหัสายกขานะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสศศินโนโมทามนาอภิกมุงพิกุนังสมิติงวันัง เวสามิตาปัญจสตายขานนตะวันนิโรอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสีนมธมานาอภิกามุกีกคุณังสมิติงวนังคุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพินโยนังสตตะสหัสสังยขานังปะยิรูปัสติคุมพิโลราชาคหิโกโสปาคะสนมิติงวนังปุริมันปุริมันจที่สังราชาสตตะละทวุปัสสติคณะพนังอธิปติมหาราชาเยสสีโสพุตตาปิตาสะภาโวอินทนามามหาภะละ อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสีโนโมทมนาอภิกามูภิกขุนังสมิติงวะนังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโหกตปะสติกุมพันธังอธิปติมหาราชายะสีโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทะนามามหาภะาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสีโนโมทมนาอภิกามูภิกขุนังสมิติงวะนังปัจฉิมันจะที่สังราชา วิรูปกโกปัสสติน,ะคะนตาคานังอธิปติมหาราชายสัสีโสปุตตาปิตาสะภาอินทนามาหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวนโตยสสีนมุทมนาอภิกามุมทีกุณังสมิติวนังอุตตะลังอุตตะลังจะที่สังราชากุเบโลตัปัสสตินักยาานังอธิปติ มหาราชยิสสีโสภุตตาปิตัสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยิสสีโนวัตมันนาอภิกรมุงพี่ครูนงสมิติงวะนัมบริมาทิสังทตจละโถทักขีเนนะวิรุณะโกปชิเมนะวิรุปโขกุเวโลอุต LANG ทีสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุาโลทิสาทัทธันละมานาอัตังสุวเนีกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทัสาอาคูวันจานิการสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูเจวิภูตัวสหจันทโนกามาเสธโฉจะนิกินุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทอปะมัญโยจะเทวะสุโตจะมาตาลิกิตตะเสโนจะคันทัพโพณนะโลลาชาชะโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจว,วติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยเจราชานโนคันทภาสหลาชุภิมตมรรมะิกมูงพิกุัสมมติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหทัชากากรรมพระลัตตาลาอาคูปยาขาสายติภิยามุนาทตะรธะจะอาคูนาคายสศีโสยายสยาศีโนเอลาวันโนมหานาโคสุป,ปาคาสมมติงวะหนังเยนาคะราเชสหาัสสาหลันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนาบัชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาาราชานามาสิสุปันนาโตเขมมะกาสิพุทโธสนหหิวาจาหิอุปะวหยันตานาคาสุปนาสารณะมังกลสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสัมพุทธังอสุลาสิตาพาตโลวาสวัสเสเตอิทิปันโตยัสสีโนกาละกัญชามหาวิสมาอสุลาธานเวขาสาเปปจิติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะ ปาลิภาลิปุตตา,างสเพเวโจรจะนามากาสนัยหิตวาภะลิงเสนังลาหุปัทมุปาทข้มุงสมาโยธาน,นิพันธัพพัันเตภิกูนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วาโยตถาข้มุงวัลลุนาวัลลูนาเทวาโสมมจิยสศาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวาเยสสีโนทัิติศส,สากยาสเพน,นันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะว,วันโตเยสสีโนม,มุทามนาอภิกขมุงภิกูนังสมิติงวะนัง เวนดูเะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุลักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคุมันทวราหกาวสุนังวาสโุเสโรสกปราฆาปุลินทโททะเสเตสัศกายาสเปนะนัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโนมันโตยะสศินโนมุทธมนาอภิเกลมุพิคุณาสุิทิงวะนังอาชาคุงพันธุ ชาถาภูสาหภูเทวาชลมาคีสิขารกวาอเลศกาจะโลชาจะอุม,มาภูผรนิพาสีโนวัลลุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยลุจิลาอคูอคูวาสวนเนสีโนท่าเตเตท่าทา,ากายาสเพนน,น,นนันนตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมัโตว,วันณวันโตเยสสีโนโมุม,มาณาอภิกามูพิกุลังสมิติงวะนงังสมานามหาสมานามานุสสามนลสุตมาคิตาปัตติกาอาคูอาคูมโนปัตติสา อาคูมโนปทุมสิกาอฐาคูหรลโยเทวาเยจจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาเยสศีโนถ้าเสเตทัากายาสเพนาตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันทัมโตเยสศีโนมุทัมนาอภิกรรมุภิกุสัมมิตรมนัง